เห็นไหม อ่ะมาดู เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูดน้ำออกจากโอ่งโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปใช้ปั๊มเราเนี่ยจะทำการดูดน้ำออกจากโอ่งด้วยระบบของแอร์แวร์ มันมีวิธีการทำยังไงอ่าต่อไปก็มาดูอุปกรณ์หนึ่งถังน้ำยี่สิบลิตรสองระบบวาล์วใช้สองตัวสามให้เราเนี่ยใช้หัวกะโหลกมาหนึ่งอันขั้นต้นจะทำการเจาะรูถังยี่สิบลิตรเพื่อที่จะทำการต่อเอ่อตัวท่อของแอร์แวร์นะฮะเอาในระหว่างที่เราเนี่ยรอหัวแรงมันร้อน ก็ทำการต่อท่อก่อน ปะเกาเข้าไป ปึ้ม เสียบยัดเข้าไป นี่อ่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยแข็งป๊อกอยู่นะฮะ ถ้าไม่มีสว่านก็ใช้แบบแสวงเครื่องเอานะเฮ้ย ดูเดี๋ยวเราทำให้ดูเนี่ย ปึ้ง เนี่ยมาดูเมื่อมันเป็นรูนะก็ทำการรนก่อน มาในการทากาวเนี่ยให้เราเน้นเนี่ยด้านนอกฝั่งนี้เห็นไหม เน้นด้านนี้ให้เหมือนเดิม ปึ้งมาหลังจากที่ทำเสร็จแล้วมานี่ใส่แบบนี้วางไว้ ต่อไปทำการต่อ อันนี้หัวกะโหลกนะขั้นต้นเปิดน้ำนะให้มันเต็มถังก่อน แบบนี้ดูมานี่ไปใกล้ตะล่องจะยืนไปทำไมไกลอย่างเราฮะเนี่ยดูน้ำยังยังไม่เต็มถังเอาไว้ก่อนให้เราเนี่ยใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปด้านในด้วยวิธีการรนรน รนเพื่ออะไรเพื่อให้มันนิ่มเนี่ย มาดู ฟังเข้าไป ปึ้งยกเสียบ ก็หากันปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดัน ตรงนี้คือที่กรอกน้ำอ่าโดยเราจะใช้อันนี้กรอกเข้าไปเนี่ยใส่แบบนี้ อ่า เราต้องเปิดน้ำให้มันเต็มไม้ใกล้จะร่องแบบนี้ เนี่ย ปึ้งปึ้งเสียบ ใส่เข้าไป เนี่ย ตัดเอามานี่ต่อไปก็ตัดตัวนี้ออกเลย ตัดออกเพื่อจะไปใส่ฝั่งโน้นเนี่ยดู ต่อไปเนี่ยให้เราเนี่ยบีบขวดออกบีบอย่างนี้บีบบีบให้มันแบนเพื่อเวลาเรากรอกน้ำไปเนี่ยอากาศมันจะไหลเข้า เสียบเข้าไป มาเลยตากล้องมาดู ต่อไปเนี่ยให้เราทำการกรอกน้ำเพื่อให้มันเข้าฝั่งนี้มาดูการกรอก เนี่ยกรอกเข้าไป ไม่ใกล้ตากล้อง ไป เห็นไหมเห็นไหมอากาศเนี่ยมันจะพุ่งออกเห็นไหมเห็นไหม อ่ะอากาศค่อยเข้าเลยตัวนี้เริ่มป่องขึ้นแล้ว มาดูว่ามันจะสามารถดูดน้ำจากโอ่งออกได้หมดหรือไม่ เห็นไหม เริ่มเข้ายัง เริ่มเข้าแล้วนะ เอาต่อไปมาดูว่าไอ้ระบบตัวเนี้ยโดยที่มันไม่มีปั๊มปั๊มเนี่ยมันจะสามารถดูดน้ำออกจากโอ่งได้หมดหรือไม่ มาดูกันหลังจากที่ทำมานะ ดูนะ เมื่อน้ำมันเต็มแล้วเนี่ยให้เราทำการปิดวาล์วเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าปิดปึ้ง ปึ๊บปึ๊บปึ้งอ่ะมาดูมาดูมาดูหนึ่งสองอึ๊บ เอามาดู ว่าน้ำในโอ่งมันจะออกหมดไหมมาดูนะ เอา เอาจับเวลาเลยจับเวลาเลยสาเหตุที่น้ำมันไหลช้าเนี่ยเนื่องจากหัวหน้าเผ่าเนี่ยต่อตัวเนี้ยมันไม่แน่น เวลาน้ำมันดึงมาเนี่ยมันทำให้น้ำมันรั่วแล้วตรงเนี้ย ติดกาวเนี่ยไม่เรียบร้อยเวลาน้ำมันดันจากโอ่งขึ้นมาเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องมันทำให้ลมมันมาเข้าตรงนี้แล้วมันก็จะทำให้น้ำรั่วน้ำมันเลยไม่แรง เนี่ยจริงๆมันก็ไหลนะแต่ว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลไหลเบาเนี่ยไหลประมาณนี้แหละ แต่คือมันก็ดีอ่ะมันยังเห็นผลนะอ่าเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปใช้ปั๊มไม่ได้ใช้อะไรดูดเราใช้แบบนี้เลยเพราะว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่ราบเสมอกันนะแต่ถ้าเป็นพื้นที่สูงดูดมาแบบเนี้ยเหมือนเราดูดน้ำมันเนี่ยสบายสบายเลยแต่แบบเนี้ยมันต้องใช้หลักการอีกอย่างที่ดีเนี่ยเราจะต้องต่อท่อแอร์แวร์เนี่ยขยับไปประมาณสองเมตรนะเนี่ยน้ำไหลแค่นี้แหละทั้งคืนอ่าทั้งคืน มันก็ถือว่ามันสามารถใช้งานได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำก็ไหลตลอด วิธีการนี้เป็นไงได้ผลไหม
ไล่ฝน
ได้ผลไหมได้นะ
ไล่ฝน
เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันสามารถดูได้เห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหมน้ำเนี่ยมันหมดไปเรื่อย ดูเลย เอา เนี่ยถ้าวิธีการนี้ที่ผมทำไปดูเนี่ยถ้าเกิดมันสามารถดูดน้ำจากโอ่งเนี่ยหมดเนี่ยจะนำถังสองร้อยลิตรไปดูดน้ำที่สระน้ำโดยที่เราเนี่ยไม่ใช้ปั๊มอ่ะมาดูว่าวิธีการที่สามารถดูดได้หมดจริงไหม คอยเอาไป หากทุกคนเห็นว่าวิธีการที่หัวหน้าเผ่าทำให้ดูเนี่ยเอาไปทำตามแล้วมันไม่ได้ผลจริงอยู่ในคำเดิมนะ เชิญอมขี้หมานะมาบ้วนใส่หน้าหัวหน้าเผ่าได้เลย สรุปสุดท้ายนี้มีใครไม่ต้องใส่ไหมถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไหมเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ สุดท้ายนี้มีใครไม่ต้องใส่ไหมมีไหม เกี่ยวกับการทำระบบน้ำแอร์แวร์อ่ะถ้าไม่มีก็เชิญแยก เดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะดูดน้ำออกจากโอ่งได้หมดไหม มันได้แต่ว่ามันช้ามาก ผมเนี่ยต้องมารอให้น้ำตรงนี้หมดอีกนะ เห็นไหม นะ คือต้องมารอให้มันหมดอ่ะ เอาก็ไปสู่กันต่อไป นะ ดูเรื่องนะ คาดว่าวิธีการนี้มันจะใช้งานได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดเราดูดน้ำจากที่สูงลงมาที่ต่ำเนี่ยง่ายมากแต่ถ้าดูดน้ำจากพื้นที่มันแบบเป็นพื้นที่ราบเสมอกันเนี่ยมันต้องใช้ระบบแอร์แวร์ โดยกำหนดจากพลังงานอากาศเอามาติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ เอาเดี๋ยวมาเจอกันสวัสดี